ร้อยเรื่องราวซุปตาขอด่ามาไขปริศนาประเด็นร้อนผ่านไอจี เริ่มกลายเป็นวัฒนธรรมการเคลื่อนไหวทางด้านอารมณ์ของคนในวงการบันเทิงที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่ผ่านเข้ามาในชีวิตตั้งแต่เรื่องเล็กไปจนถึงเรื่องใหญ่ผู้ที่ติดตามสื่อโซเชียลส่วนตัวของคนดังก็จะได้เห็นการสื่อสารระบายความคิดณขณะที่เหล่าซุปตาหรือดารากำลังประสบอยู่เรียกว่าแค่ปล่อยอารมณ์ดราม่าเบาๆแค่ไม่กี่ข้อความก็สร้างความฮือฮาได้ยกใหญ่ เหมือนสาวทรงโตมหาเสน่ห์ที่ตอนนี้ควบตำแหน่งภรรยาของเจ้าสัวบุญชัยอย่างตั๊กบงกชซึ่งมีการชี้แจงผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวจากกระแสเรื่องของลายหลุดของเธอที่มีการคอปข้อความออกมาทำนองว่าเจ้าสัวบุญชัยสามีกำลังมีผู้หญิงคนอื่นเข้ามาพัวพันรวมถึงมีการซื้อรถให้ซึ่งเธอจับได้และฝ่ายชายยอมรับแต่ไม่สัญญาว่าจะเลิกอือหือบอกได้เลยค่ะว่ากระแสข่าวนี้ทำเอากระจอกข่าวต้องสืบหาความจริงแต่เรื่องเกิดไม่ทันข้ามคืนตั๊กก็ได้ออกโรงโต้ด้วยตัวเองผ่านทางอินสตาแกรมใจความสรุปได้ว่าลายที่หลุดออกมาเป็นของปลอมพร้อมโชว์ลายของจริงให้ดูด้วยก่อนจะบอกว่าสามีได้ส่งตัวแทนไปแจ้งความดำเนินการหาตัวคนปลอมลายมาดำเนินคดีด้วยค่ะ มาถึงเรื่องของนางเอกสาวอย่างพลอยเชอร์มานที่ได้ออกมาโพสต์รูปร้องไห้ผ่านทางอินสตาแกรมจากนั้นโยงอาร์มแชร์ก็ได้ทวิตข้อความลงในทวิตเตอร์ของตัวเองว่าคนแบบไหนที่ถ่ายรูปของตัวเองตอนร้องไห้แล้วโพสต์ลงโซเชียลมีเดียก่อนจะมีข้อความตอบมาว่าเห็นหลายๆคนเศร้าเราก็เศร้าด้วยแต่ความเศร้าที่ผ่านกระบวนการความคิดเนี่ยทำให้เรางงๆทางอารมณ์นิดหน่อยจากนั้นก็มีดราม่ามามากมายเกิดขึ้นของคนในโซเชียลมีเดียว่าไม่ได้ว่าใครเป็นพิเศษนะครับแค่งงมันเหมือนราวกับว่าโซเชียลมีเดียโพสต์ให้อัตโนมัติตามอารมณ์ที่เปลี่ยนไปแม้แต่ตอนร้องไห้ก่อนที่พลอยจะขึ้นอินสตาแกรมโพสต์รูปตอนเด็กๆพร้อมข้อความใต้ภาพส่วนหนึ่งว่าเข้าวงการมาตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ขวบวันนี้ สามสิบสอง แล้วผ่านปัญหาอะไรมามากมายบอกตัวเองตลอดว่าต้องเข้มแข็งและแข็งแกร่งแต่เราก็เป็นแค่คนเรามีน้ำตาได้ไม่เคยทะนงตัวเองว่าเราเก่งไม่เคยคิดว่าอาชีพที่เรารักและเคารพจะพาเรามาอยู่ตรงนี้ได้และก็ทราบดีทุกอย่างมันมีวัฏจักรของมันเองบอกตรงๆเรื่องนี้อารมณ์ล้วนๆดราม่ากันเต็มเหนียวเลยเจ้าค่ะ มาต่อกันเลยค่ะที่เรื่องราวของซุปตาตัวน้อยอย่างน้องวันใหม่ฉัตรบริรักษ์น้องสาวบุญธรรมของหนุ่มบอยปกรณ์เรียกว่าดราม่ากันเพราะว่า อินสตาแกรม ออกกฎไม่ให้เด็กอายุต่ำกว่า สิบสาม ปีเล่น ไอ จี และตามปิดอินสตาแกรมจนเหล่าสาวกแฟนคลับของน้องวันใหม่ต้องออกโรงโพสต์ข้อความชี้แจงเป็นภาษาอังกฤษไปชี้แจงต้นสังกัดอินสตาแกรมก่อนจะมีเรื่องราวให้ถกเถียงตามมาว่าทำไมต้องปิด ไอ จี ซุปตาตัวน้อยคนนี้สุดท้ายก่อนเรื่องราวบานปลายต้องโพสต์อินสตาแกรมว่าทุกคนครับผมเข้าใจว่าทุกคนรักวันใหม่พวกเราครอบครัวฉัตรบริรักษ์ขอบคุณมากๆที่รักวันใหม่เอ็นดูวันใหม่ขอบคุณจากใจจริงถึง ไอ จี วันใหม่จะไม่มีแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับพวกเราเข้าใจว่ากฎต้องเป็นไปตามกฎใครที่รักวันใหม่อยากติดตามน้องมาดูกันได้ที่ ไอ จี แม่ก็ได้นะครับ ส่วนทางด้านนักร้องหนุ่มเอวพลิ้วเป้าภูเขาไฟระเบิดอย่างฮั่นอิสริยะที่ปกติก็ไม่มีดราม่าในอินสตาแกรมแต่ปรากฏว่ามีข้อความที่เจ้าตัวโพสต์ว่าลูกผู้ชายมีอะไรคุยกันตรงๆได้ทุกเมื่อหรือไม่อยากคุยก็บอกนะครับผมไม่เก่งแต่ผมพร้อมคุณก็รู้ว่าผมอยู่ที่ไหนคนเก่งจริงต้องคุยกันต้องรู้จักแก้ไขปัญหาไม่ลับหลังนะครับก่อนจะลบออกไปก็ทำเอาหลายคนสงสัยว่าใครที่หนุ่มคนนี้พูดถึงอยากจะรู้จริงๆ ปกติเป็นคนที่ติดโซเชียลมากและจะเห็นหลายข่าวคราวของโกติที่ออกจากโซเชียลมีเดียล่าสุดก็กรณีที่โพสต์รูปคนรู้ใจคนใหม่ให้เห็นทีละนิดทีละหน่อยไม่โพสต์รูปเต็มๆให้ดูจนเหล่าแมงเมาส์ไซเบอร์ฉะเละเปรียบเทียบว่าทำตัวเป็นเจมส์จีรายุไปได้งานนี้ก็เลยทำเอาเจ้าตัวต้องออกมาตอบคำถามว่าตัวเองมีแฟนก็อยากจะเปิดเผยแต่ในเมื่อแฟนยังไม่อยากให้ลงรูปก็ต้องเคารพการตัดสินใจของแฟนเพราะว่าเขาก็ยังต้องทำงานของตัวเองและต้องมีความเป็นส่วนตัวพร้อมย้ำว่ายังไงก็จะหวานในโซเชียลให้เลี่ยนกันไปบอกเลยทำอะไรแล้วสบายใจก็ทำไปเถอะจ้า ปิดท้ายกันด้วยนางเอกสาวอย่างเกรซกาญจน์เกล้าที่โดนกระแสเมาว่าสาเหตุที่ต้องเลิกกับแฟนหนุ่มไฮโซก้องการุณเพราะว่าฝ่ายหญิงเนี่ยไปกิ๊กกักกับพระเอกหนุ่มร่วมช่องคนหนึ่งจนฝ่ายชายจับได้และขณะที่ดื่มสังสรรค์กับเพื่อนเกิดอาการเมาจนเผลอระบายต่อว่านางเอกสาวออกไปจนเกรซต้องออกมาแถลงข่าวผ่านทางอินสตาแกรมว่าข่าวดังกล่าวไม่เป็นความจริงพร้อมทั้งเปิดใจให้สัมภาษณ์ไปก่อนหน้านี้ถึงสาเหตุที่ต้องเลิกราเพราะว่าตัวเองทำงานเยอะส่วนก้องก็ยังเก็บตัวเงียบกริบแถมยังชอบโพสต์คำคมกำกวมลงบนอินสตาแกรมชนิดผิดวิสัยของหนุ่มคนนี้เอามากๆค่ะ ใครที่ชอบเรื่องดราม่าผ่านโซเชียลจงใช้วิจารณญาณในการรับชมจะดีที่สุดนะเจ้าค่ะ